Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะ วันนี้นะคะ Miss P ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ มารีวิวเช่นเคยค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ Miss P หยิบผลิตภัณฑ์ตัวไหน มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน เอาละค่ะวันนี้นะคะ Miss P ได้หยิบผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาเลยนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ Miss P ก็แบบเห็นแวบหนึ่งก็แบบฉันหยิบขึ้นมาเลยแล้วแบบมีความน่าใช้อย่างไรมาดูกันค่ะ มันก็คือตัวไหน มันก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ มันก็คือ Nivea Derma Repair Lip Care นะคะตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าจริง ๆ แล้ว Miss P ได้ทำคลิปวิดีโอตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พอจะเอามาตัดต่อเพื่อที่จะเอาอัพลง YouTube เนี่ยคือคุณพระคุณเจ้าบาปบุญบอกเลยนะคะ คือเสียงไม่มีคือมีแต่รูปภาพแล้วก็ขยับปากปุบปับปุบปับแต่เสียงหายนะคะ ก็เลยแบบมีความรู้สึกเจ็บปวดมากๆ ก็เลยแบบว่าอ่ะต้องมาทำใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดได้เหมือนเดิมหรือเปล่าบางทีบางคำเราก็แบบพูดไปแล้วก็ไหลไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมาดูกันค่ะว่าเจ้าตัว Nivea Derma Repair Lip Care ตัวเนี้ยนางมีดีอะไรนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นลิปคือเป็นลิปมันนี่แหละ แต่เป็นลิปมันที่มิสซีเห็นแวบแรกแล้วมีความรู้สึกหยิบขึ้นมาเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะอะไรบอกเลยค่ะ เพราะอันนี้เลยนะคะ เพราะว่า รูปพรีเซนเตอร์นะคะ แล้วก็ใส่แมสยังไงยังไง คือเขาบอกว่านะคะ ลิปมันตัวนี้นะคะจะเป็นลิปที่ฟื้นบำรุงริมฝีปากแห้งแตกนะคะ ถูกเสียดสีบ่อยจากการใส่แมสนะคะ ก็คือที่อยู่ใต้แมส คือเวลาเราใส่แมสใช่ไหมคะ เวลาเราพูดหรืออะไรเงี้ยปากเราก็จะเสียดสีกับแมสเรานะคะ มันอาจจะทำให้เกิดการเสียดสีและอาจจะทำให้เกิดการแห้งแตกอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งมิสซี่ก็ยังไม่ประสบปัญหานั้นหรอก แต่มีความรู้สึกว่าเราบำรุงไว้ดีกว่านะคะ ก็เลยแบบว่าอ่ะจัดมาแล้วด้วยความที่บอกเลยค่ะว่าตัวลิปสติกของนางมีความแบบคือมันดูมีความมินิมอลมากอะคุณสีเรียบๆสีขาวตัดด้วยตัวสีน้ำเงินที่เป็นโลโก้ของเขานะคะ ที่เป็นเขียนว่านีเวียคือคุณมันดูเรียบอะแต่ดูมันเหมือนแท่งยาดมเนาะแต่ดูมีความแบบ modern มีความ unique แล้วก็มีความมินิมอลอยู่ในตัว มีความมูจิมูจินะคะประมาณนั้นนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็น clinically test นะคะ ซึ่งเขาบอกไว้ว่ารับรองโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง เหมาะสำหรับริมฝีปากแห้งแตกแพ้ง่ายนะคะ เจ้าตัวนี้เลย และเจ้าตัวนี้มีดีอะไรนะคะ เดี๋ยว Miss P จะอ่านให้ฟังนะคะ เขาบอกไว้ว่าผสานคุณค่าของ Omega Plus and 3x Natural Oil นะคะฟื้นบำรุงผิวริมฝีปากแห้งนะคะ แตกนะคะ แพ้ง่ายและถูกเสียดสีบ่อยจากการใส่แมสนะคะ คือช่วงนี้เราออกไปไหนเราก็ต้องใส่แมสเนาะก็นะก็จะต้องบำรุงกันนิดนึง แม้ว่าเราจะบำรุงหน้าแล้วเราก็ต้องบำรุงฝีปากด้วยนะคะอ่ะเขาบอกว่าพร้อมให้ความชุ่มชื้นยาวนานแม้ใช้เพียงครั้งเดียวนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเขามีตัวโอเมก้าพลัสนะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไร เขาบอกไว้ว่าฟื้นบำรุงริมฝีปากแห้งแตกมากได้ทันทีที่ทานะคะอ่ะแล้วตัวนี้นะคะเขาก็ยังบอกไว้ว่ามีถึง3 oil นะคะอ่ะตัวนี้นะคะเขาก็จะตัว oil ของเขานะคะก็คือเป็น 100% natural oil นะคะฟื้นบำรุงริมฝีปากอย่างล้ำลึก พร้อมให้ความชุ่มชื้นยาวนานถึง 24 ชั่วโมงนะคะ มาดูกันค่ะว่าเขามี oil อะไรบ้างนะคะอ่ะอันดับแรกนะคะเป็น castor oil นะคะ และอันดับ 2 คือเป็น canola oil นะคะ แล้วก็ avocado oil นะคะวันนี้ปากมานี่น่าตบจริงๆนะคะ แต่จริตมากๆนะคะอ่ะว่ากันไปนะคะ ก็จะมีถึง3 oil ที่เป็น natural oil เลยนะคะอ่ะประมาณนั้นนะคะอ่ะและตัวนี้นะคะเขาก็ยังมีวิตามิน E ด้วยนะคะอ่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นพลัง antioxidant นะคะ ให้ริมฝีปากอิ่มเด้ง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 นะคะ ไม่ทำให้มันดูแห้งมีริ้วรอยอะไรประมาณนี้นะคะ และดูสุขภาพดี สุขภาพดีไหมคะนี่มิสซี่ก็ใช้มาประมาณจะเนี่ยก็ประมาณอาทิตย์ที่ 3 แล้วนะคะ ก็แบบ บอกเลยเรื่องการแห้งแตกน้อยมากตั้งแต่ใช้มา จริง ๆ ก็ไม่ค่อยแห้งอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามิสซี่เป็นคนที่ทาบำรุงอยู่ตลอดเวลานะคะอ่ะและตัวนี้นะคะไม่เพียงเท่านั้นเขายังมี SPF ถึง 15 นะคะSPF 15 นะคะ ปกป้องริมฝีปากจากรังสี UV ไม่ให้ปากคล้ำแห้งแตกลอกอีกนะคะก็คือมีตัวบำรุงถึง 4 ชนิดเลยนะคะ แล้วก็มี oil จาก Natural อีก 3 อย่างนะคะตัวนี้นะคะเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะยิ่งคนที่ผิวริมฝีปากแห้งแตกง่าย ๆนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะและเจ้าตัวนี้เป็นอย่างไรเรามาดูตัว packaging ที่มิซี่บอกเลยนะคะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้คือมีความมินิมอลอยู่แล้วนะคะมาดูข้างในโดยปกติแล้วอะลิปของนีเวียเขาก็จะคล้ายๆประมาณนี้แหละนะคะ ก็จะมีตัวเป็นแท่งหมุนๆประมาณปกติ คือก่อนหน้านี้มิซี่ก็เคยใช้นะของนีเวียตัวนี้มันจะให้สีออกนิดๆนะคะของนีเวียเหมือนกันนะแต่ซื้อมานานใช้ไม่หมดสักทีคือส่วนใหญ่ลิปมันพวกนี้ใช้ไม่เคยหมดสักทีนะแบบพอบางทีมันเจอของใหม่แล้วก็อยากจะซื้อของใหม่ใช่ปะแต่พอตัวนี้ก็คือมีความรู้สึกว่าใช้ไปเยอะแล้วเหมือนกันนะถามบอกเลยนี่ก็คือขนาดแต่มันก็คือได้ปริมาณขนาดนี้ก็คือคิดว่าน่าจะใช้ได้หลายเดือนอยู่นะเพราะว่าทาถึงแม้ว่าจะทาบ่อยแต่ว่ากว่ามันจะหมดอะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ตัว packaging ก็ตามที่บอกเลยนะคะ เขาให้มาในปริมาณ 5.5 ml หรือ 4.8 กรัมนะ 4.8 กรัมนะประมาณนั้นเขาเขียนไว้ 4.8 G นะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณไม่เกินร้อยหลักสิบนะหลักสิบไปปลายถ้าจะไม่ผิดนะอยู่ที่ 90 อยู่ที่ 90 กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะคะตัวนี้แล้วหลังจากที่มิสทีใช้แล้วเป็นอย่างไร ปกติแล้วเนี่ยมิสซีก็จะใช้ทาตอนเช้านะคะและอาจจะมีเติมบ้างในช่วงกลางวันนะคะแล้วก็จะมาอีกทีหนึ่งแบบหนักๆเลยแบบฉ่ำๆเน้นๆก็คือทาก่อนนอนนะคะคือหลังจากที่เราบำรุงหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปากนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน ถ้าปล่อยให้ริมฝีปากแห้งแตกแล้วลอกเป็นขุยเนี่ยคือบอกเลยค่ะว่ามันอาจจะตามมาด้วยอะไรรู้ไหมคะ อาจจะตามมาด้วยแผลนะคะ เพราะว่ายิ่งถ้าปากเราปล่อยให้ปากแห้งเนี่ยมันจะยิ่งตามมาด้วยแผลที่มัน รอยแยกของริมฝีปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เกิดการแสบแล้วทำให้อรรถรสในการกินอาหารของเราเนี่ยดูลดลงนะคะและมันทำให้มันจะดูแบบเสียบุคลิกนิดนึงนะเอาจริงๆนะแต่ยิ่งช่วงนี้คงไม่เห็นเท่าไหร่หรอกก็ว่าใส่มาสก์ก็อาจจะแบบปกปิดได้เงี้ยแต่เราก็ต้องบำรุงไว้เพื่อความสวยของตัวเราเองนะคะหน้าสวยแล้วปากก็ต้องสวยด้วยจริงไหมคะอ่ะแล้วเจ้าตัวนี้ผ้ามานานแล้วนะคะหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยคือมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคือมิสซีจะใช้เน้นหนักๆเลยก่อนนอนก็คือก่อนนอนเนี่ยมิสซีจะทาแบบคือแบบทาให้มันฉ่ำที่สุดนะคะเพราะมีความรู้สึกว่าเรานอนไปแล้วว่าปากเราไม่ต้องไปสัมผัสอะไรกับอะไรแล้วนะคะเพื่อที่ให้มันเคลือบเอาไว้ให้มันบำรุงผิวไว้ไม่ให้มันความชุ่มชื้นมันถูกระเหยออกไปอะไรอย่างนี้นะคะยิ่งเรานอนห้องแอร์ด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ผิวเราแห้งขึ้นผิวแห้งปากมันก็ต้องแห้งไปด้วยใช่ไหมคะดังนั้นเราก็ต้องบำรุงพอตื่นยิ่งพอเราบำรุงเนี่ยคือบำรุงแบบหนาๆเนี่ยฉ่ำๆเนี่ยคือมันก็จะไม่แห้งแน่นอนยิ่งเราตื่นเช้ามานะคุณคือเราไปล้างหน้านะคะล้างหน้าเสร็จเนี่ยแล้วเราก็ล้างริมฝีปากเนี่ยนะคะแล้วเราเอามือถูเบาๆนะคะหนังริมฝีปากนะคะที่มันลอกออกมาเนี่ยมันจะหลุดลอกออกอย่างง่ายดายแล้วมันจะมีความนิ่มแล้วมันจะเผยผิวของริมฝีปากอันใหม่ออกมาได้แบบมีความรู้สึกผิวดีนะคะมันจะมีการเหมือนเป็นการผลัดเซลล์ผิวหนังของริมฝีปากออกไปมีความรู้สึกว่าผิวปากนุ่มเด้งนะคะและมีความชุ่มชื้นไม่แห้งอันนี้การันตีเลยนะคะเพราะมีความรู้สึกว่าปากมันดูไม่หมองคล้ำดูไม่ดำดูอย่างเงี้ยดูแบบดูเป็นธรรมชาติคือด้วยสีผิวเลือดโทนผิวของเราเองมันไม่ได้แบบว่าเป็นโทนแบบชมพูจ๋าอะไรเงี้ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนด้วยถ้าคนผิวสีออกแนวโทนเข้มนิดนึงก็ผิวก็จะมีความเข้มๆกันแต่ว่ามันจะดูรู้ว่าคนไหนริมฝีปากแบบดีริมฝีปากแห้งหรืออะไรเงี้ยมันจะดูออกนะคะมันจะมีความชุ่มฉ่ำของริมฝีปากนั่นเองนะคะคือสำหรับมิสซีแล้วเนี่ยคือเราก็ไม่ต้องการให้มันดูขาวอมชมพูเวอร์อะไรขนาดนั้นนะคะเพราะเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนสีผิวของเราเองได้อยู่แล้วดังนั้นมิสซีมีความรู้สึกเพียงว่ามันชุ่มชื้นแล้วผิวปากเราไม่แห้งแล้วไม่คล้ำแล้วมีความรู้สึกว่ามันดูมีความเป็นธรรมชาติของตัวเราเองนะคะในริมฝีปากของเรานั่นเองนะคะถามว่าเจ้าตัวนี้นะคะผลของการได้ใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะบอกเลยค่ะว่าอันนี้นะคะให้ผลการใช้เนี่ยชอบมากๆ10เต็ม10ไปเลยกับเจ้า Nivea Derma Repair Lip Care ตัวนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าดีงามมากๆราคาถูกนะคะไม่แพงแล้วก็ทำให้ปากเราไม่หมองคล้ำด้วยตัวนี้ Miss P ให้ไปเลยค่ะ10เต็ม10นะคะตัวนี้เลยนะส่วนในเรื่องของ texture นะคะคือนางให้ความแบบว่ายังไงอะนางให้ความมันแต่ไม่ได้ถึงแบบคือต่อให้เราทาเหนอะทาฉ่ำขนาดไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแบบเยิ้มหรือไหลอะไรเงี้ยคือ texture คือดีนะคะมีความรู้สึกว่าอ๋อราคาประมาณเนี้ยแต่แบบ texture คือโอเคเลยนะคะอันนี้ก็คือให้10เต็ม10ไม่หักเพราะว่าไม่รู้จะหักตรงไหนนะคะแล้วความน่าใช้ล่ะบอกเลยคือผลที่ได้รับคือ10เต็มแล้วก็เรื่อง texture ก็10เต็มสำหรับวิธีนะ แล้วความน่าใช้ล่ะมันจะต่ำกว่านั้นได้ยังไง มันก็ต้อง10เต็ม อันนี้มิสซีไม่ได้มาอวยให้กับนีเวียนะ แต่เราใช้เองและเราสัมผัสได้เอง มีความรู้สึกว่ากับเจ้าตัวนีเวียตัวเนี้ยคือแบบชอบอะคุณ คือลืมลิปมันตัวอื่นๆไปเลยนะ คือมีความรู้สึกว่าอีตัวแพงๆเนี่ยเราก็รู้ว่ามันก็ดีแหละ แต่ถามว่ายุคนี้แล้วอะโควิดอะคุณ ยิ่งได้อะไรดีและถูกด้วยเนี่ยคุณมันก็ควรจะ save ไหม นี่ตัวนี้เลยนะคะ บอกเลยใช้ได้นานคุณฉันบอกเลยว่าเดือนหนึ่งก็ยังไม่หมดหรอกนะคะบอกเลย 2-3 เดือนน่าจะหมดนะ กับราคาประมาณ 90 บาทคุ้มมากๆ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะ ที่วัตสันนะคะ แต่ที่อื่นอันนี้มิสซีไม่รู้เพราะว่ามิสซีได้มาจากวัตสันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับ Nivea Derma Repair Lip Care ตัวนี้ที่มิสซีเอามารีวิวนะคะ บอกเลยค่ะว่าถ้าสนใจต้องไปลองนะคะแต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อที่ไหนไม่สะดวกอะไรเงี้ยเดี๋ยวมิสซีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันเนาะลองไปตามลิงก์มิสซีได้นะคะโอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้พบกันคราวหน้าค่ะ มาดูกันค่ะว่ามิสซีจะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวให้คุณได้ดูอีก บอกเลยค่ะว่ามิสซีจะนำผลิตภัณฑ์ดีๆมารีวิวให้คุณได้ดูอีกแน่นอนค่ะ วันนี้มิสซีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันไปนิดนึงค่ะ ก่อนจากกันไปก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับมิสซีด้วย แต่ถ้าจะน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ จะดีงามมากๆเลยนะคะวันนี้มิสซีก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ พบกันคราวหน้า บาย
Miss P Beauty Talk.